เรื่องนี้ไปดูร้านอาหารกับการบริการสุดประทับใจยังไงไปดู
ครับผมสวัสดีครับผมนายทิวรักษ์งามประเสริฐนะครับเจ้าสำนักสักยันต์นะครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีวันนั้นเนี่ยเราไปกินร้านยำนะครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่ร้านอาหารร้านนี้ครับลูกค้ากำลังกินข้าวกันอยู่โอ้ยอาหารเต็มโต๊ะน่ากินจริงเชียวเป็นอะไรอะ สำลักทำไมฮะ หนูไม่อยากกินแล้วค่ะเอาทำไมอะ พายุมันมาค่ะเดี๋ยวมันพัดเข้ามาเปียกทั้งโต๊ะนะคะหนูว่าจะกลับแล้วอะ
เฮ้ยกลับไม่ได้
ทำไมอะคะเจ้าของร้าน
ผมจะดูแลอย่างดี ไม่ให้ฝนสาดแน่นอน
จะทำยังไงคะร้านมันโล่งอะจะกันได้ยังไง
นี่ไง
กันได้แล้วแฮมแฮมแฮมนี่ผมสั่งเด็กผมไปยืนกลางผ้าใบกันฝนกันลมให้ลูกค้าลูกค้าจะได้กินอย่างสบายใจโอ้โห พี่ทำไมลงทุนขนาดนี้
ไม่ได้ไม่ได้
เพื่อลูกค้าจะได้กินอย่างสบายใจผมลำบากแค่ไหนก็ไม่เป็นไรจิตวิญญาณของพ่อค้าต้องรับผิดชอบต่อลูกค้าลูกค้ากินไปเลยกินไปเดี๋ยวผมจะยืนกลางให้เองโอ้โหพี่อาหารเขาเต็มโต๊ะท่าทางที่ต้องยืนอีกนานนะเนี่ย
เฮ้ยนานไม่เป็นไร
เพื่อเอาใจลูกค้าเต็มที่ไปเลยเห็นหัวจิตหัวใจพี่แล้วผมพูดได้คำเดียว
พูดว่าอะไร
สุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เออ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เวลาเราสั่งทีละเป็น10จาน15จานนะก็ได้มีลมฝนมาแรงมากๆเลยทางเจ้าของร้านก็นำผ้าใบมาขึงนะครับแล้วก็เอาตัวเองกันผ้าใบไว้นะครับก็ทำให้เกิดความประทับใจนะครับ
เป็นการกินอาหารกลางสายฝนที่ได้อรรถรสดีเหมือนกันนะ
ขอขอบคุณคุณทิวาลักษณ์งามประเสริฐจังหวัดปทุมธานีเรื่องกันฝนให้ลูกค้า